ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ผอ.วินัย อินปัญญา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า เป็นบุตรของคุณพ่อเลิศ แม่อัมพร อินปัญญา มีพี่น้องทั้งหมดห้าคน คนที่หนึ่ง นางธาริณี อินปัญญา ประกอบอาชีพส่วนตัว คนที่สอง ผอ.วินัย อินปัญญา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองตลาด คนที่สาม นายมาโนช อินปัญญา ประกอบอาชีพส่วนตัว คนที่สี่ นางยุวพันธ์ นิสกะนิลกุล ประกอบอาชีพส่วนตัว และคนที่ห้า นายไพรัตน์ อินปัญญา นายอำเภอ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา ผอ.วินัยได้สมรสกับอาจารย์บุปผา อินปัญญา มีบุตรธิดาด้วยกันสองคน คือนางสาวจิตราภรณ์ อินปัญญา และนายธนโชติ อินปัญญา การศึกษา ผอ.วินัย จบประถมศึกษาปีที่เจ็ด จากโรงเรียนชุมชนบ้านเขาลูกช้าง จบมัธยมศึกษาปีที่สาม จากโรงเรียนมัธยมวัดใหม่กรงทอง และจบมัธยมศึกษาปีที่ห้า จากโรงเรียนปราจีนราษฎรอำรุง และได้เข้าศึกษาต่อประกาศนียบัตรการศึกษาชั้นสูง จากวิทยาลัยครูเพชรบุรี วิทยาลงกรณ์ และจบปริญญาตรี บริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ผอ.วินัยเข้ารับราชการในตำแหน่งครูครั้งแรก ณ โรงเรียนบ้านคลองอุดม ตำบลหนองกี่ อำเภอกบินทร์บุรี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า อายุงานรวม สอง ปี เก้า เดือน และได้ย้ายมาเป็นครูที่โรงเรียนบ้านหนองตลาด ตำบลลาดตะเคียน อำเภอกบินทร์บุรี ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเก้า ถึงวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด อายุงานรวม ยี่สิบเก้า ปีสามเดือน
ความภูมิใจ
และได้บรรจุเป็นผอ.
ไม่ได้อยู่ใน
โรงเรียนบ้านหนองตลาด
พานไหว้คร
ตั้งแต่วันที่ สาม มิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ู แต่อยู่ ในวันที่รู
ถึงวันที่ สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
อายุงานรวม แปด ปี สี่ เดือน
เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดี สุดแรงหัวใจ
สูงที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ฉันภูมิใจที่ศิษย์ฉัน เป็นคนดี
ด้วยความรักและห่วง ห่วงใยดังลูกแท้ๆ เฝ้าอบรมดูแลด้วยใจ ไม่ได้หวังเงินทอง ไม่ต้องการสิ่งไหน ครูหวังเพียงให้เจ้าได้มีความรู้ จะเป็นเหมือนสะพานให้เจ้าข้ามสู่จุดหมาย นี่คือความตั้งใจของครู โลกใบนี้กว้างใหญ่ มากมายที่เจ้าต้องรู้ เจ้าจง เรียนรู้เพื่อวันต่อไป จงตั้งใจ ให้เป็นคนเก่งคนดี เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม
อยากให้ผออยู่กับเราไปนานๆครับไม่อยากให้ผอเกษียณครับ
จำจี้จำชัย ให้เจ้านั้นอ่านนั้นเขียน
รักผอมากๆเลยครับ หนูจะคิดถึง
ผิดก็คอยเฝ้าเตือนเรื่อยมา
ผอตลอดไปค่ะ ผอใจดีมากๆครับ
เจ้าคงคิดคงบ่น ว่าอะไรนักหนา
ผอเป็นทุกอย่างให้โรงเรียนแล้วครับ
เด็กน้อย
ถ้าผอ
วันหนึ่งเจ้าจะเข้าใจ
ไม่อยู่ สัญญาว่าหนูจะตั้งใจเรียนแล้วก็รักษาความสะอาดของโรงเรียนค่ะ
ผมก็ เคยเป็นลูกศิษย์แกมาตั้งแต่ ถึงหนึ่งถึงหกนะครับ ก็รักนับถือแก แกได้สอนเล่าเรียนมาได้สอนผมมาตั้งแต่เด็ก บ้านผมก็ ฐานะยากจนถ้ามีงานแกก็ มาให้มาจ้างไปทำ
จง
สวนทำไร่หรือไปเก็บของ
ตั้งใจ ให้เป็นคนเก่ง
ก็ได้เงินมาก็ได้กินขนม
เจ้าไป ได้ดี โชคดีครูก็สุขใจ แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม แต่อย่าเอาความรู้ไปคดโกงใคร จงใช้ ชีวิตบนความดีงาม
ไกล สุดฟ้า ก็ไม่สามารถกันเรา คือห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่การ ได้รักเธอ นั่นคือของสำคัญกว่า และมันมีค่ามากเกินกว่าสิ่ง ไหนๆฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมเธอ
ไกล สุดฟ้า กับระเบียงที่เราเคย นั่งมองท้องฟ้าด้วยกัน ต้นไม้ ต้นนั้น จะดูแลรักษามัน แทนความคิดถึงที่เธอไม่อยู่ตรงนี้
ฉันขอสัญญา
ฉันขอสัญญา
จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบท
ฉันจะทบทวน
วน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป จะจำเธอไว้และรักเธอไป อย่างนี้ โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา จะจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวนเรื่องราวของเธอ
โปรดจงมั่นใจ ฉันขอสัญญา จดจำทุกเรื่องราว ไม่ว่าร้ายหรือดีสุขหรือทุกข์ใจ
ฉันจะทบทวน
ฉันจะทบทวน
เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมเธอ
เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็นดังเหมือนกับเมื่อวาน อยู่ในส่วนลึกความทรงจำ แต่ต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
ทำงานกับผอมา ยี่สิบแปด ปีค่ะ ตั้งแต่ผอเป็นครูจนได้เป็นผอนะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับผอมานาน เห็นก็เสียดาย แต่ก็ยินดีกับผอค่ะ ที่ผอจะได้พักผ่อน ก็ให้ผอไปดูแลครอบครัวนะ ดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็สิ่งใดที่ผออยากจะทำแล้วยังไม่ได้ทำนะ ก็ให้ผอได้ทำอย่างมีความสุขต่อไปนะคะ
เลี้ยงใจที่ไม่มีวันเลิกลา งานเกษียณก็เช่นกัน เนื่องในโอกาสงานเกษียณผอ.วินัย อินทร์ปัญญา ขอให้ผอ.วินัย มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่เข้มแข็ง มีความสุขหลังจากที่เกษียณ และถ้ามีโอกาสก็มาเยี่ยมโรงเรียนบ้างนะคะ
ขอบคุณผอ.มากนะคะ ที่วันนั้นให้โอกาสหนูได้เข้ามาเก็บประสบการณ์การสอนเพื่อนำไปขอใบประกอบวิชาชีพครู หลังจากนั้นมีตำแหน่งธุรการโรงเรียนเข้ามา ผอ.ก็ยังให้โอกาสหนูได้ทำตำแหน่งนี้ ในวันนี้ผอ.ก็ถึงวัยเกษียณแล้ว หนูก็อยากให้ผอ.ได้พักหลังจากที่ผอ.ทำงานเหน็ดเหนื่อย เพื่อเด็กๆ เพื่อโรงเรียน และก็เพื่อบุคลากรในโรงเรียนมาตลอดระยะเวลาหลายปี หนูก็ขอให้ผอ.ได้พักผ่อน แล้วก็ขอให้ผอ.มีสุขภาพที่แข็งแรง ถ้ามีโอกาสหรือมีเวลาก็อยากให้ผอ.ได้กลับมาเยี่ยมเด็กๆ เยี่ยมน้องๆ ในโรงเรียนบ้าง
ดีใจนะคะที่ได้มาเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่าน ถึงแม้ว่าระยะเวลาเพียงสั้นๆก็รู้สึกผูกพันนะคะ ซึ่งเป็นผู้บริหารที่ใจดีมากนะคะ ก็อยู่ร่วมกันแล้วก็มีความสุข แต่เสียดายที่ระยะเวลาที่มีความสุขมันสั้นมาก ก็ในวาระเกษียณอายุก็ไม่ได้แก่นะคะ แค่เกษียณก็ซึ่งเป็นคำที่เราได้ยินจากผอ.วินัยพูดนะคะ ก็อยากให้ท่านใช้ชีวิตหลังเกษียณได้ทำตามที่ท่านคาดหวังไว้ ก็ยังไงก็ฝากให้ผอ.มาเยี่ยมเยียนทางคุณครูบ้านหนองตลาดบ้างนะคะ เลิฟเลิฟ
ในฐานะที่เป็นลูกศิษย์คนหนึ่งที่เคยเรียนกับผอ.มาก่อน เอ่อ ก็ไม่คิดไม่ฝันเลยค่ะว่าจะได้มาสอนเด็กที่นี่ ค่ะ ก็รู้สึกดีใจภาคภูมิใจในตัวผอ.ขอให้ผอ.มีความสุขและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ
ผอ.เป็นผู้บังคับบัญชาการคนแรกของหนูในชีวิตการทำงานนะคะ ก็รู้สึกโชคดีมากที่ได้มาทำงานร่วมกับผอ.ผอ.เป็นคนใจดีค่ะ รักลูกน้องใส่ใจแล้วก็ดูแลกันเหมือนครอบครัวจริงๆ แล้วก็ขอให้ผอ.มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ กลับมาเยี่ยมโรงเรียนบ้างนะคะ รักนะคะ
แต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอ ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่าง ที่ผ่านมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆแต่ก็เคยเกิดขึ้นกับฉันเพราะเธอ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดี เท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม